โอ้ยว่าสำนันคันสำนันโอ้ยน้องแน่ไปแนมนำกะจังว่าแนมนำนอกกันพอไปแนมนำสู่โนโหนางน้องไปแนมนำแนมนำโนโหนางน้องไปแนมนำแนมนำคันแนมนำพี่หมอลองบ่จองขานังนอกกะจังตามยำนั่นละยำสุภะเลิกลำเบยเบิกลังสีลังสีเบาผู้ดีควรคิดหินต้องเอาไว้เฮืองใส่จากกะจังศิลาพ่อแม่กันพ่อแม่ทั้งเท่าแก่พี่น้องมวลพร้อมพำกัน พำกันไปมวนพร้อมพำกันกะจังว่าฉันมาลำเจ้าภาพตกแต่งฉันมาลำเบิ่งเจ้าภาพตกแต่งดีใจหลายหัวใจร้อนแยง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 คันวันนี้ที่ฉันไปลำงานเจ้าภาพหลายบอนหลายบอนหลายบอนบ่เห็นว่าใสสองคือมือนี่ตามเห็นเด้อคุณพอตลอดบริเวณคุมปังวังควงสวยสะอาดเจ้านี่ละคุมควงหลวงผามเบิงนั่นแล้วเบิงบอนใดละก็งามแววตาสักงาสมเด้อแม่สมกับน้ำเพิ่นบาเนืององค์กองบุญมาที่รุ่นสิเอาแต่ไข่อ้อเกินนั่นเด้อเกินฉันพอใจด้วยศรัทธาตกแต่งตกแต่งแปลงปลาลำหับเจียงไว้ติ่มตู้ตามเตียงมีครบเครื่องแงงโง่ไก่มีซุ้มลับจีบผาตาให้น้องไว้ไฟผังเจียงกาจังตะเกียงกาเจียงสองคันอุปกรณ์พี่น้องมองได้ทั่วถึงอึงตึงกวงโอ้ยปวงจักชาวจนอึงตึงกวงกันปวงจักชาวจนคันคนบ่มีลำลูกอังออกกันเนียนบางคนแป่นเอาไปต้องห้องนั่ง ห้องนั่งบางคนนั่งทอดเพิงอิงเต้าไก่เสาซุ่มผู้เฒ่ากะปันแบ่งเป็นซุ่มซุ่มผู้เฒ่ากะปันแบ่งเป็นซุ่มมีสุขุมสุขาลาเบียดกันเป็นเต่าสาวใส่สู่บ่สู้สีเอินดาสาวใส่สู่บ่สู้สีเอินดากิริยาเรียบร้อยซุ่มผู้น้อยบ่ส่งเสียงเรื่องหมู่นี่ล่ะตามที่เคยเห็นเรื่องหมู่นี่ตามที่เคยเห็นข้ามาลาเป็นเสียงเซลตั้งแต่รอบนั้นแล้วเซลคนขากันบางคนอื่นใจเซลซุ่มขากันบางละคนอื่นใจ อื่นใส่ใส่หมอลำมาไม่บาสิจักตอบคนคนจังสักวัน มาบัดนี้มีมารยาทปัญญังมาบัดนี้มีมารยาทปัญญังบังกุศลจริงๆอย่างยิ่งใส่สู่อีกตอนหนึ่งขอบพระคุณเด้อท่านกันเด้อท่านคันมีงานหากไปหากันแน่กันแน่บ่เห็นแก่บากแบ่งกันไปเอาเก้าถึงเก้าถึงกันไปเอาเก้าถึง โอ้ย มามองเย็นเย็นเมิดสุแนว เย็นมกเย็นใจ เย็นกายดีใจพร้อมบุญบ่หอดบ่ได้มาเด้อคันบ่มีหมอลำวุฒิพงษ์เอิ้นผู้ขากะสิบ่เห็นแดนสวรรค์แห่งนี้กะสิบ่มีบุญมาหอดพี่นี่จะแม่นบุญหน้าบุญจองบุญบ่หลายสายบ่หอดบ่เห็นเด้อสถานที่แห่งนี้แกแม่นขอบคุณขอบคุณหลายๆแล้วจังกราบนมัสการ แล้วกราบนมัสการ พระอาจารย์ชัยพร แล้วขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ไปหอดพระเถรานุเถระเจ้า ผู้ทรงศีลงามสง่า ผู้เป็นเนื้อนาบุญของพระพุทธศาสนา รักษาพระธรรมวินัยใหญ่น้อยบ่มีคอยว่าดังดำทุกเขตกำพอมพำเราเทวา ผู้ละทิศรักษาผู้สถิตรักษา อยู่ในอารามกวงละเทิงมเหสักลักบ้าน อภัยทาคันผู้ขาเน ละบนใดหมอลำว่าบ่ถือบนใดว่าพลาดพังบนใดว่าบ่ควร มวลหมู่ญาติพี่น้อง อภัยให้ แม่นแจฉันโอ้ยเดโน โอ้ยนา เอ้ย ละนา นี่แหละสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไป ละถึงผู้หญิงผู้ชายถึงผู้สูงผู้ต่ำถึงผู้ขาวผู้กำที่มานั่งฟังลำ มื้อนี้ขออโหสินำผู้ฟังลำไว้ ก่อนบนใดแข็งบนใดอ่อน ก็ให้ตืมให้เติมเด้อละ4 ปีมันบ่แม่น4 ปีหรอก บ่เห็นจะเตือ <laughs> หลายปีดอกแม่จังเห็นหน้า คัน5 ปีจังเห็นทรงนี่แหละเพิ่นว่าคันบ่มีดงเสือกะสิบ่ได้เข้า บ่มีบุญบาน นี่กะสิบ่ได้มาลำ คันมาลำแล้ว เพิ่นก็หังบ่ว่าดอกเพิ่นดีหลายจนว่าอิ่มอิ่มตัวบ่ทันกินข้าวก็ลำได้ ลืมติ๊บข้าวซะแล้วล่ะ จนมันคักยังวะ คู่เทียก็ถือเอาอยู่ได้ติ๊บข้าวกับถ้วยแก้ว ก็ว่ามันอยู่ใกล้ตลาดแล้วล่ะ ก็บ่มาถือมานำตัว บ่เป็นหยังดอกมาลำอยู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ลำไปฮอด2 ทุ่มก็บ่เมื่อยเพราะว่าเทพเจ้าเราเทว่าเพิ่นซอยบ่ให้เมื่อยกินน้ำก็ได้คันมาลำนี่นะ <laughs> นี่แหละเพิ่นว่าการทำบุญนี่ มันบ่มีไผญาติของกันได้มื้อนี้เพิ่นเป็นบุญเป็นงานเป็นการทอดท่านถวายทุกสิ่งทุกอย่างนี่เพิ่นบ่เสียดายอาหารหวานข้าวก็มีได้เต็มไปหมด นี่แหละเพิ่นว่าการท่านนี่วิเศษเนถาวร ไผสิมาจอนลักญาติเอาบ่มีได้ ละไผผู้ทำท่านไว้ท้าละไม่ท่านสั่งกินท่านที่ทอดมีแต่ออดหลอดเดียวปิวกึ่งละทรงตามบุญสิตกแต่งตั้งติดต่อตามสนองไผสิมาลองรับญาติเอาบุญบ่มีได้ให้ทำไปเด้อท่านให้กินท่านไว้สากล ละฟังลำก่อนต่อเนื่องสิเห็นน้อง ปองนิทานหวานเลืองเลืองโอ้ยโนโอ้โอ้ ยละนา เอาสุดสะแนนจักหน่อยสักก่อนอันนี้เป็นยกหนึ่งหมอลำอ้วนแล้วว่ายกที่สองจังค่อยมวนยกที่สามจังค่อยมวนมือนี้เอาลูกมาฝากพร้อม วุฒิพงษ์กับเราจัดเต็ม กันบ่มีผู้ผ่อนงามๆแล้วก็บ่ยอม หมอลำสองเราก็บ่เอาต้องเอาสามเจ้าภาพจ้างสองแต่ว่าวุฒิพงษ์บ่ได้ต้องตืมสาม มักแถมดีดี แม่นวานเดินไม้เอ้ยฟังเด้อดนขลำดนดนว่าฟังเด้อดนลำดนดนว่าข้าศาสนาแห่งดนขลำดนแห่งดนแล้วแต่หมู่สี่คนดนแต่งเป็นก่อนให้คอยฟังคำสอนก่อนเด้อลุงป้าศาสนามันก่อนไปเหือห้อนยาได้ทีความใดดีจังเบาความหายยาผลผู้ใดเป็นคนเฒ่าสินทำให้วินแน่ขอถูกเด้อคุณแม่ผู้ใดเป็นผู้เฒ่ากันความบ่อย่าลวงเกินเอินผู้เฒ่าขอให้เป็นผู้เฒ่าเขาวัดฟังธรรมสาลามากี้กลมเกี่ยวผักเห็นเน้นหน่อยคนน้ำหอยน้ำกุ้งนั่นสั้นลาลูกลาลูกกันบ่ได้กินกะป้อยบ่ได้กินกะป้อยซุ่มเถ่าเหล่าลันเท่าจังหนึ่งขี่คันกินอิ่มแล้วนอนเว้นกินกับเกลือกับพริกแก้วบองปลาลาบ่หาหอยหากุ้งกับปูปลาน้ำหมูเขาละว่าเถ่านกเขาหาเป่าเตเงินเท่าหนึ่งนั่นบ่ไปวัดไปว่าเฮ็ดหูนาตาตันหมูส่วนใจซ้ำบ่ไปจำศีลหาบันอุโปนำหมูมึนละแต่ตาถูหูนั้นบ่ยังฟังเท่าจังสั่นเขาว่าเท่าหูไหวอยู่มาดนเลยกลายเป็นเท่าได้ดอกเมียนว่าไผสิบอกให้ไปวัดไปว่า ไปวัดกะลอกะบอหัวสาแนวใดน้ำหมูใดแต่อยู่น้ำเฮือนน้ำซ่านเท่านึงนั่นเขาว่าเท่าหยอกลานลาสะอึกสะแอกบอเด้อพอบ่จักอุ่มจักแบกจักเกียจักพายบ่จักความตายของตูจักทาเอาแต่ไผสิว่าลอกะบอหัวซาเท่านึงนั่นพอดเป็นเท่าเมงดารักษาแต่ไข่เลยบ่เอาใจใส่ขันน้ำศีลน้ำธรรม น้ำธรรมกะยาสุวาหมอลำเบาไหลใหญ่หางเท่าจังหนึ่งนั่นต่างกันนั่นต่างโลภมากโลภาเวียกให้เวียกหน้าหัวสวนล้วนบอนอ้างละแต่โตเกิดก่อนสังคมลบเต็งเว้าอีหยังละกะเสียงหายกลัวเด็กน้อยบ่เด้อแม่บ่จักจมจักป่อยหายลวงหายเลยเท่าหนึ่งนั้นปวดเว้าพื้นลูกเขยว่ามันขี้ข้านว่าละบ่เห็ดบ่สั่งหาอยู่หากินเท่านี้บ่มีศีลสังคมนำหมู่ไผละกะหูจักอยู่แนวสิ่งเป็นไปหมอลำขอละอภัยสังคมลมยอดเพิ่นยังบาศาสนาสืบขอดขอนคงถึงเกณฑ์แต่เดี๋ยวนี้หากเป็นคนดีเท่าสัวยาละสุเว้าไปทั่วในสิ่งเสียหายหอดวันพระกายไก่ย่ำวันศีลกายบินทำท่านอย่าได้ขาดโอตักบาทแล้วทิ้งพร้อมจังหันบ่มีหลายกะมีหน่อยกินท่านน้ำหมู นำหมู่เป็นพลังต่อสู้เฮานั้นต่อไป เอานี่ได้อายุบ่มีปลาย บ่นั้นเด้อค่ะ บ่ว่าชายหรือหญิงดังเดียวกันนั้น พากันหันหลังเข้าในของพุทธบาทภาวนา หยาดน้ำลงไว้ใส่ดิน มีศีลแล้วมีธรรมนำแน่ อ้างละว่าโตนั้นได้ศีลหาก็หินตอง เพราะมันเป็นโตตองกัน โตตองของศีลมันสิเสื่อม มันสิเสื่อม คือหมอลำว่าไว้ คันจำได้อย่าหลง อย่าหลง คันจำได้อย่าหลง